กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม The Land Elf Crossing กันนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะ เออเล่นเปิดมาได้นาน เป็นเดือนแล้วแหละ เออ ผมก็จริงๆแล้วก็โหลดเกมนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็เล่นไปเจ็ดวัน แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย <laughs> ก็ครับผม มาลุยกันต่อเลยดีกว่าเนาะเออ ก็เป็นเกมเบาสมองเกมหนึ่งนะ ก็คือเป็นเกมปลูกผักดีๆเลยครับผม อ่า เป็นเกมปลูกผักในมือถือดีๆเลยครับ เออ ซึ่งทำมาค่อนข้างที่ว่าผมว่ามันมันดูดีนะ ทำอะไรได้ดีหลายๆอย่างเลย แต่ว่าตอนที่ผมเล่นน่ะ เกมมันมันเกมมันไม่เสถียรเลย crash บ่อยมากปั๊บสักพักหนึ่งก็ crash สักพักหนึ่งก็ crash ผมแบบอะไรวะ เออ เห็นแล้วแบบเบื่อมากครับผม อืม อ่าฮะ มี มีภารกิจมารับซะหน่อย ภารกิจคืออะไรครับ อืมฮึอ๋อ ขอสิ่งนี้ชนะได้ได้ได้ จิ๊บจิ๊บเอาไปเลย เรามีอยู่แล้ว อืม ก็ครับผม มาดูนกกันหน่อย ส่งของ collect อ่าฮะ ฟู ฟู เออ ส่งไปครับผม เพื่อเอาของ ไอ้พวกนี้มันจะให้ไม้มานะ เออ หรือไม่ก็อะไรล่ะเนี่ย ทำไมถึงกดไม่ได้ล่ะ อ๋อ เออ ไม่ได้เล่นนานครับผม อ่า ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนาน อืม ก็ทำนองนี้ครับผม ไอเห็นตรงนี้ใช่ไหม ผมต้องกินอาหาร มันถึงจะเพิ่มพลังขึ้นมาได้ เฮ้ย <coughs> อู้จะจามเฉยเลย ก็คือนั่นแหละนะ ก็คือถ้าเกิดได้พลังมาพวกของในในฟาร์มของเราก็จะทำงานเร็วขึ้น เออ จะปลูกผักเร็วขึ้น ทำผลผลิตเร็วขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะ เออ แต่ว่าสำหรับผมแล้วไม่จำเป็นเลยอะ เปลือง อืม แล้วผมเองก็ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะนะ เออ ก็เลยแบบว่า ไม่ใช่ปัญหาเลยอะ เออ นี่ครับผม โอ้ มีคนมาช่วยอ่ะ เออ เนี่ยตรงนี้ก็มี เออ เราสามารถจ้างคนมาได้นะ นี่ครับผมน้อง เออ เราสามารถเอา เอ็น พี ซี ครับผมมาช่วยปลูกผักทำนู่นทำนี่ให้ได้ แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าไม่ ไม่ ไม่จำเป็นเลยอ่ะ <laughs> ไม่จำเป็นแม้แต่น้อยเลยอ่ะ อืม อืม บางทีแล้วแบบมันทำเกินไปด้วย อืม เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วสิว่าผมไปทำอะไรไว้มั่ง ไอ้พวกนี้เป็นคลังเนาะ เออ แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ อืม เอาเอาอยู่นี่อยู่นี่ อ่า อ๋อไม่มีหมด รอก่อน อีกแป๊บหนึ่ง เออ โตแล้วเนาะ ไอ้พวกนี้ก็ลืมเก็บไป ลืมเก็บไปสองตัว ไข่ อะ อ๋อ เก็บไปแล้วเหรอเนี่ย อ่า เนื้อ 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 อ่า เนื้อหมู เนื้อหมู อืม เดี๋ยวก่อนนะ มี quest อีกแล้วเหรอนี่ อืม โอเค ครีม เอาไปเลย ไม่มีปัญหา อืม ก็เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ไม่ใช่อันนี้นะ อยู่ไหนนะ ที่มัน ที่เราจะสามารถซูมตัวเองเข้าไปได้ ไม่ใช่ มันเพื่อน ระบบเพื่อนทั้งหลายแหล่ คงเลิกเป็น คงเลิกเป็นเพื่อนของผมหมดแล้วแหละ เพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เออ ดูยังไง ยังไงแล้วนะ อืม ผมจำไม่ได้แล้วสิ ที่ทำให้ตัวเองเข้าไปนี้ได้นะ เหมือนกับว่าซูมเข้าไป อ๋อ นี่นี่ตัวนี้ อ่า มึง ใช่ไหม อ่า นี่ครับผม เป็นรูปจอย จอยเกมอยู่ด้านบนน่ะ นี่ อย่างเท่ แต่เสียเวลามากเลยนะ <laughs> ดูดิ อย่างเสียเวลาเลย ปลูกผักซิ อ่ะ ปลูก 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 โถเอ้ย เป็นอย่างนี้ไปซะงั้น เอ้า แบต แบตจะ แบตจะรีบหมดไปไหนแล้วเนี่ย ครับผม ออกมาครับผม เอ้า ไม่ใช่ เออ เสียเวลาครับผม <laughs> โอ้ ก็ทำนองนี้ครับผม หลักๆก็มีอยู่แค่นี้เลยนะ มันก็คล้ายๆ Hay Day ครับผม หลักการเดียวกันเลย อืม หลักการเดียวกันเลยครับผม ก็เกมนี้ก็เป็น เป็นเกม N เอ่อ เอ็น เอฟ ที เออ เป็น เอ็น เอฟ ที อันหนึ่งนะ เออ โอ้ ต้องเสียเงินนะไม่เอา โอเค อืม อ่ะ เอานี่ไปก่อนแล้วกัน เอาไปเลี้ยงไก่ก่อน อืม ก็ทำนองนี้ครับผมเนี่ยนะ <laughs> ทำอาหารก็อย่างที่เห็นเนาะ เออ เอานี้มาสักหน่อย เพราะว่าหมดแล้ว นี้หมดแล้ว หมดแล้ว อืม เอานมมาลากลงไปเพื่อทำอาหารเนาะ น้ำพงน้ำผึ้ง โอ้ ทำน้ำผึ้งหน่อย โอ้ คือน้ำผึ้งนี่ผมต้องไปไล่ตัวเขียวๆอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตัวเขียวๆหายไปไหนแล้วเนี่ย หายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่มีเลยเหรอจริงอ่ะ คล้ายๆคนป่า เฮ้ยไม่มี มันออกมาเป็นเวลาเหรอ จำไม่ได้ โอ้อยู่นี่อยู่นี่นี่ โอ้โห มองไม่เห็นเลย ต้องไปผลัก ชึบชึบชึบ นี่ได้มันแล้วน้ำผึ้ง เออ โอ้โห แหม แบบว่าเป็นแคมเมราชายก็ไม่บอก แบบว่าอายนะครับผม อาย อาย อืม นี่ครับผม expand อือฮึ expand นี่มีเสียงด้วยนะ อืม เรียบร้อยครับผม ก็นะ รับเควสประจำวันกันหน่อย ปุ๊บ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  อื้อหือ รับไปให้หมด อือฮึ จริงๆแล้วมันมีตบปลาด้วยนะ แต่ว่ามัน มันเป็นช่วงเวลา เออ เดี๋ยวตบได้แล้วนี่ โอ้ เยี่ยมมากครับผม ตบปลา ตบปลา อ้าว อันนี้อยู่ตรงนี้พอดี ผัก ได้มาอีก น้ำผึ้ง เยี่ยมมาก อืม มาดูซิ ผมลืมวิธีตบปลาไปแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นการกดค้างครับผม อืมฮึ อ่ะอ่ะอ่ะอย่า เอ้ยยังจำได้ ยังจำได้อยู่ สบายไม่ต้องแล้วล่ะ เออ อ่าฮ ก็จะเอาปลาที่หนักที่สุดสามตัวเนาะ เออ ไอ้ที่เข้าเข้ามาเนี่ยเป็นเป็น เอ ไอ นะผมว่า อืม อืม เรียบร้อย ปึ๊บ ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกผมไม่รู้ ผมตก ผมตกสองตัวปุ๊บผมไปทำอย่างอื่นเฉยเลย เออ ไม่รู้ เออ อันนั้นนั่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 นแล้วก็แบบว่าตบ ตบปลาแล้วแบบว่าหลุดไปหลายตัวมาก เพราะไม่รู้ว่าพอมันขึ้นสีแดงปุ๊บต้องปล่อยเบ็ด อืม แล้วดันมารู้ตัวเองทีหลังครับผม แล้วหลังจากนั้นนี่ก็คือไม่เคยตบปลาพลาดอีกเลย เฮ้ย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 จริงดิ อ๋อเปล่าเปล่าอืม อืม มามามาตบปลาตบปลา อืมฮึ โอ้โหเบาสินะตัวนี้น่ะ โอ้โห นี่ครับผม เอาตัวที่หนักที่สุดสามตัว เหลืออีกสองนาที เท่าที่ผมดูนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่ได้ตกแย่อะไรขนาดนั้นนะ ได้ที่หนึ่งตลอด เออ ผมไม่เคยได้ที่สองเลย ถ้าเกิดตบดีๆนะ แบบเล่นเนี่ยพอเริ่มเล่นเป็น พอตบปลาเป็นแล้วอ่ะ ไม่เคยได้ที่สองเลย อืมฮึฮึฮึอืม มาตัวดีๆไหมสักตัวสิ เบาสินะเนี่ยตัวนี้น่ะ อืม เรียบร้อย โอเค เป็นอันดับสามได้อยู่ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ที่สอง เดี๋ยวก่อนนะ ผมเป็นที่สองไปแล้วเหรอ จริงเหรอเนี่ย จริงอ่ะ มันเปลี่ยนระบบไปแล้วเหรอ มันเปลี่ยนระบบเหรอเนี่ย ผมเป็นที่สองเนี่ย ประมาณว่าสงสัยเขาเห็นว่า เอ้ย คนอื่นเขาแบบว่า โอ้โห จริงดิ หมื่นนึงเลยเหรอ เอ้ย สิบโลเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย สวยและแพ้ครับผม น่าจะเปลี่ยน น่าจะเป็นระบบใหม่ครับ โอ้ มันจริงเหรอเนี่ย เปลี่ยนระบบใหม่อ่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ ต่อให้ตัวหนักก็ไม่ทันแล้ว สิบสามวิเอง อืม ไม่ทัน อืม ที่สอง โอ้โห จริงเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อ ได้ที่สองครั้งแรกเลยหลังจากที่เล่นเป็นแล้ว โอ้โห เออ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ โอ้ มีจดมงจดหมายมานะเพื่อน เออ ไม่ว่าอะไร อืม ฟู โอเค เพิ่มไป อืม ไม่เป็นไร เอามาทำอาหารก็ได้ อืม อืม ปลูกใหม่ ปลูก อืม ทำนองนี้ครับผม ก็นี้ครับผม ส่งของก็ส่งได้ตรงนี้เนาะ ดูแอป ดูนู่นดูนี่ได้ ดูนู่นดูนี่ดูนั่นได้นะ อืม ส่งปุ๊บได้เงินเลยครับผม อืม เนี่ย ส่งปุ๊บได้เงินเลย ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องลำ ไม่ต้องไปลำเสียเวลารำคาญเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไป อืม แล้วก็เราเองก็สามารถเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นของ เอ็น เอฟ ที ก็อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ พอตรงนี้เปิดไปแล้วเนาะ เออ เพื่อน เราสามารถเกิดเอาเงินมาเพื่อไปเป็น M ไม่ใช่จ้างเพื่อนขึ้นมาได้ ซึ่ง ผมแบบว่าไม่อยาก ไม่จำเป็นมากอ่ะ อืม อ่าไอ้ที่เขาให้ของให้จดหมายเนี่ย มันเป็นภารกิจประจำวันนะผม แล้วก็นี่ตรงนี้เป็น achievement อืม แล้วก็คุยกับคนได้ บ้านเราก็อยู่ตรงปราสาทนี้ โคตรใหญ่ แต่พอเข้าไปแล้วบ้านหลังก็จ้อยล่อย และตรงนี้ครับผมซื้อของได้ สมมุติว่าเราของไม่มีไม่พอก็มาซื้อตรงนี้ได้ อ่าทำนองนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็เราเป็นคนตั้งขาย อ่า ประมาณนั้น ตั้งขายอะไรดีล่ะเนี่ย ขายนี้แล้วกัน เพิ่มราคาหน่อย อืมฮึ สิ ทำนองนี้ครับ อือฮึ แล้วก็เนี่ย เราก็จะไปบ้านเพื่อนผ่านเรือตรงนี้ครับผม แต่ว่ามันมันแอนิเมชันมันนานมากอะไม่อยากเล่น เออ เอ้าเสร็จแล้วเหรอ จริงอะ อ่า โอเค อืม วิวโน้ต อืมฮึมา อือฮึ อืม เทรดก็คือตรงที่ผมทำไปเมื่อกี้ อ่า ไปบ้านเพื่อน ไปบ้านเพื่อนเพื่อรดน้ำให้เนาะอะไรทำนองนี้ก็นี่ครับผม อันนี้นี่เองเนี่ยที่ ใส่จดหมายให้ของขวัญอะไรประมาณเนี้ยนะอืม ก็ทำนองนี้ครับผมเกมนี้ก็หลักๆก็มีแค่นี้ เลยนะ เออ ซึ่งผมแบบว่า คือผมเล่น Hay Day มาได้สักพักหนึ่งแล้วอะแล้วพอดีว่า ไปบวกกับ ซื้อ Story of Season Friend of Mineral Town มาด้วย ก็เกมนี้ กลายเป็นแบบว่าตกกระป๋องไปเลยอะ สู้เกมนั้นไม่ได้จริงๆ แล้วก็เกมนี้เป็น เอ็น เอฟ ที ที่ก็ไม่ได้หาเงินอะไรดีมากนักอะเออ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอาเวลาไปนอนดีกว่าจริงนะ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจเกมแนว Hay Day นะครับผม แล้วก็อยากจะหารายได้ไปด้วยนะ เล็กๆ น้อยๆ ค่าขนมครับ ก็เกมนี้ก็แนะนำเลยนะ สนุกดีเหมือนกัน เออ ผมเสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะต่อวันนะตอนที่เล่นอ่ะ อืม ก็นั่นแหละครับผมสำหรับเกมนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เออ เราไม่ค่อยเจอกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ